สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TBSportnews แล้ววันนี้นะครับผมก็ ข่าวที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็ตามรูปหน้าปกเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ นักเตะดาวยิงสัญชาติโปรตุเกสนะครับผมที่ มีดราม่ามากมายในเรื่องของการไม่ไปซ้อม pre-season อยากจะย้ายออกจากทีม มีข่าวกับทีมนั้นทีมนี้ทีมโน้นเนาะอืมก็ล่าสุดสำนักข่าว บี บี ซี เนี่ยก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า ดาวยิง สัญชาติโปรตุเกสวัย สามสิบเจ็ด ปีเนี่ย ได้มีการนัดเพื่อที่จะพูดคุยกับ ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนล่าสุดก็คือเอริกเทนฮากนะครับผมเพื่อใช้คำว่า discuss ก็คือแบบแบบถกเถียงเกี่ยวกับอ่า future plan ว่าแบบเออในอนาคตเนี่ยจะมีตัวเขาอยู่ใน plan ไหมเนาะอืมซึ่ง ข่าวก่อนหน้านี้ก็จะมีให้เห็นว่า Cr7 เนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไป ร่วมทัวร์ pre-season กับ ทีมที่ต้องมาที่ไทยแลนด์ของเรา แล้วก็ต้องไปที่ออสเตรเลียเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าเออยังเคยพูดว่า Cr7 เนี่ยเขาใช้คำว่า not for sale นะ not for sale ก็คือไม่ได้มีเอาไว้เพื่อขาย แล้วก็ยังพูดออกมาอีกว่า ยังอยู่ใน in our plan นั่นก็คือเอ่อ ยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขาอยู่นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่ว่า โอเค ผู้จัดการทีมก็ ยังมีการแบบออกมาให้ข่าวในเชิงบวกเนาะแล้วก็เทนฮากเนี่ยก็ยังเคยพูดเอาไว้ก่อนที่จะเริ่มมี pre-season ด้วยนะว่า เอ่อตัวเขากับตัว Cr7 เนี่ยเรามีการพูดคุยอย่างดีต่อกันเนาะระหว่างอย่างตัวเขาแล้วก็ตัว เท็นฮากอะไรประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่เขาสามารถ confirm ได้เนี่ยก็คือความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเนี่ยยังดีมากๆเลย แต่ถึงขนาดนั้นนะครับผมก็ยังมีข่าวออกมามากมายไม่ว่าจะเป็น ข่าวการย้ายตัวไป ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกอย่างเช่นเชลซีหรือว่าการย้ายไป ทีม ต่างลีกอย่างเช่นแอตเลติโกมาดริดซึ่งเอาจริงๆผมมองว่าข่าวนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นข่าว tier ไหนแต่ว่า มันแทบจะเป็นไปได้ยากมาก เพราะว่า Cr7 เนี่ยประสบความสำเร็จกับ เรอัลมาดริดด้วยการคว้าแชมป์มากมายเลยเนาะแล้วก็ ถ้าจะไปร่วมทีมกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ค่อย make sense มากเพราะว่าแอตมาดริดกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็เป็นศัตรูร่วมเมืองกันเวลาเจอกันแต่ละทีก็อย่างที่แฟนบอลเห็นก็จะแบบค่อนข้างเล่นกันหนักหน่วงพอสมควรเนาะ อืม ก็ เอาเป็นว่ายังไงนะครับผมเราก็ มาเอาใจเชียร์สำหรับแฟนบอล Cr7 เนาะแล้วก็แฟนบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าให้ การพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างน้อยก็ อยู่กับทีมต่อเพื่อเป็นการแบบโอเคเป็นพี่ใหญ่ในทีมแล้วก็เท็นฮากเข้ามาเนี่ยก็เห็นอย่างที่แฟนบอลแมนยูหลายๆคนเห็นก็มีการปรับเปลี่ยนเอ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับผมเกี่ยวกับแผนการเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็นช่วง pre-season ที่มาเจอกับหงแดงนะครับผมก็เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างไปจากช่วงของโค้ชคนเก่าอย่างมากมายเลยคือผมมองว่าผมไม่ใช่แฟนแมนยูแต่ผมมองว่า เชิงบอลเนี่ยต่างกันเยอะมากเล่นแบบแตกต่างกับยุคเก่ามากแล้วก็ ดูว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี สำหรับผมที่ เป็นแฟนบอลเหมือนกันเนี่ยก็ได้แต่หวังว่าดราม่า Cr7 กับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เนี่ย เอ่อจะจบลงด้วยดีเนาะไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะ ย้ายออกไปก็ตาม และนี่ก็คืออัปเดตนะครับผมเกี่ยวกับ ข่าวจาก บี บี ซี Sport ของ Cr7 หรือว่า คริสเตียโน โรนัลโดนั่นเองสำหรับใครที่อยาก ฟังข่าวกีฬาแบบอัปเดตที่ไม่ต้องมาแปลเองเนาะมีคนมาแปลให้แบบนี้ก็ยังไงฝากกด subscribe channel เอาไว้ให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีข่าววงการกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลเนี่ยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ